ค่ะ part นี้เราก็จะมาพูดถึงตัวMicrosoft Copilot for Web สำหรับการสร้างรูปภาพนะคะ เราจะใช้ AI ในการ generate รูปภาพนะคะ อย่างในสไลด์นี้นะคะก็เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของตัว AI นะคะของ Copilot ที่เราสร้างขึ้นมา โดยการใส่ข้อความหรือใส่prompt บางอย่างไปให้เกิดเป็นรูปภาพนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเวลาไปบรรยายที่ไหนนะคะ เราก็จะทำหน้าแรกเป็นหน้าโปรไฟล์เนาะ เมื่อก่อนเราก็จะใส่รูปของเราจริง ๆนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็จะใส่รูปของเราเป็นแบบแนวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ให้ดึงดูดความสนใจผู้เข้าอบรมของเรานะคะอ่ะวิธีการนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ prompt ด้านซ้ายมือนะคะ เป็น prompt ที่เราใช้ generate รูปภาพภาพนี้ แล้วก็บอกว่าให้ AI ช่วย generate รูปภาพเป็นแนวการ์ตูนนะคะ เป็น 3D นะคะรูปผู้หญิงอายุประมาณ 25 ปีนะคะ จริงๆ ไม่ได้อายุ 25 นะคะ แต่เราแบบอยากให้มันดูเด็กลงนิดนึงนะคะ เราจะใส่กี่ปีก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ใส่เสื้อสีดำนะคะ ใส่เสื้อสีดำ ใส่เสื้อคลุมสีดำ แล้วก็ตรงกลางเสื้อนะคะ เป็นโลโก้ที่มีคำว่า AI นะคะ ลุคดูsmart ดู friendly นะคะ มีรอยยิ้มนะคะ แล้วก็background จริงๆ รูปภาพ background ตรงนี้นะคะ เราจะให้เป็นเหมือน background เป็นออฟฟิศของ Microsoft นะคะ แต่ว่ารูปภาพนี้เราตัด background ออกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างเนาะที่ AI ช่วยสร้างอวตารนะคะ อวตารของเรา แล้วก็ตัวอย่างนี้นะคะเป็นแนวน่ารักน่ารักเนาะให้ AI นะคะช่วยสร้างรูปภาพสัตว์ในจินตนาการเออตอนที่ไปสอนเด็กๆนะคะ หรือแบบคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ บอกให้สร้างสัตว์ในจินตนาการเนี่ยคะเราจะได้สัตว์ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่มันไม่ได้มีอยู่บนโลกนี้จริงๆ เราก็สามารถให้ AI สร้างสรรค์ให้ได้ อย่าง prompt นี้เราก็บอกว่าให้เขาช่วยสร้างรูปภาพที่ตัวเป็นเต่า หัวเป็นแมวนะคะ หัวเป็นแมวสีส้ม แล้วก็รอบๆมีแม่น้ำสีฟ้า มีต้นไม้ มีภูเขาสีเขียวนะคะ ก็ได้เป็นภาพออกมาประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากระบุสไตล์นะ ช่วย generate เป็นสไตล์การ์ตูน generate เป็นสไตล์รูปภาพเหมือนจริง แล้วก็ระบุไปเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างเป็นไอเดียค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปสร้างรูปภาพนี้ในตัว Microsoft Copilot for Web นะคะ เดี๋ยวเราจะ copy prompt นี้นะคะ เพื่อไปสร้างลองสร้างให้ดู เมื่อเราเข้ามาที่ตัว Microsoft Copilot for Web นะคะ เราสามารถเข้าถึงได้ที่ URL copilot.microsoft.com นะคะ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา เราจะใช้เบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ล็อกอินบัญชีของตัว Microsoft นะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้ในนี้จริงๆ เขาสามารถทำได้หลายอย่างนะคะ ตัว Copilot เราสามารถให้เขาช่วย generate ข้อความก็ได้ หรือตอนนี้เดี๋ยวเราจะลอง generate รูปภาพนะคะ เราสามารถเข้าไปดูประวัติการแชทได้ดูประวัตินะคะ อันนี้คือประวัติที่เคยคุยกับเขานะคะ หรือถ้าเราต้องการคุยอ่ะ คุยเลยอ่ะ มันจะเป็นแชทเก่าอยู่นะคะ เป็นแชทเดิมที่เราเคยคุยกับเขา เราสามารถ ถ้าเราจะคุยเรื่องใหม่นะคะ ไม่ได้ต่อจากเรื่องเดิมที่เราเคยคุยค้างเอาไว้ ให้เราเปิด new chat ใหม่เสมอนะคะ ไปที่กดปุ่มบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มการแชทใหม่ เริ่มต้นการแชทใหม่อ่ะ มันเหมือนคนนะคะ มันเหมือนคนที่เวลาเราคุยเรื่องนี้อยู่ อยู่ดีๆ เปลี่ยนเรื่อง มันงงไหมคะ มันงงเนาะ มันอาจจะตอบได้แหละ แต่ว่ามันจะงงๆนิดนึง ถ้าเราจะคุยเรื่องใหม่ ให้เรา เปิดแชทใหม่เสมอนะคะ เขาจะได้เข้าใจว่าเรากำลังคุยเรื่องใหม่ โอเคนะคะ อ่ะ คราวนี้เมื่อกี้เรา copy prompt มาไว้แล้วนะคะ ลองวาง prompt ไป ลองวาง prompt ไปนะคะ ให้เขาช่วย generate รูปผู้หญิงนะคะ อายุ ประมาณ 25 ปีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวลองส่งไปนะคะว่าเราจะได้ผลลัพธ์แบบไหน รอสักครู่หนึ่งนะคะ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็มีผลต่อการ generate นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเขารับคำสั่งแล้วแหละ เขากำลัง generate ให้เราอยู่นะคะ ว้าว นี่คือผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่เรา generate แล้ว ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันไม่เหมือนเดิม มันไม่เหมือนเดิม 100% เนาะ เพราะว่าการที่เรา generate 1 ครั้ง ถึงแม้ว่า prompt จะเป็น prompt เดียวกัน เป็น prompt ที่เหมือนกันเลยเป๊ะๆนะคะ แต่มันก็จะ generate รูปภาพที่ไม่เหมือนกัน หลักการของมันก็คือมันจะไปดึงฐานข้อมูลที่เป็นรูปภาพที่มีลักษณะแบบนี้ ที่มีลักษณะเป็นการ์ตูนผู้หญิง ใส่เสื้อ ฮูดสีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้คำว่า AI มันจะไปดึงจากฐานข้อมูลที่มันเคยมีอยู่ แต่ว่ามันจะเอาจากรูปภาพนี้เอาตานิดจมูกหน่อยมาผสมกันเกิดเป็นรูปใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน 100% นะคะ มันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ รูปภาพนี้มีคนชอบถามคำถามนี้นะคะว่ารูปภาพนี้เราเอาไปใช้ได้อิสระไหม เราเอาไปใช้ได้ แล้วมันจะไปละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเขาหรือเปล่า สมมุติเราจะเอาไปทำเอารูปภาพนี้ไปประกอบวิดีโอเนาะหรือไปประกอบในรายงานหรือในหนังสือของเรานะคะ เราสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ลิขสิทธิ์ในการสร้างสรรค์ผลงานไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของ AI นะคะ และก็ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ของเราด้วยนะคะ แต่เราสามารถเอาไปใช้ได้อย่างอิสระ โดยไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ มีคนถกเถียงกันอยู่ว่า เฮ้ยจริงๆ ลิขสิทธิ์มันน่าจะเป็นของเรานะ เพราะเราเป็นคนพิมพ์ลงไป เพราะเราเป็นคนสร้าง แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่า ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ของใครนะคะ เพราะการที่คุณพิมพ์ข้อความไม่กี่คำหรือให้ prompt ไปไม่กี่คำแล้วคุณได้รูปภาพกลับมาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ถือว่าเรา ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ และใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ รูปภาพนี้ไม่มีใครที่เป็นลิขสิทธิ์ แล้วก็ถ้าในอนาคต มีคน มาฟ้องร้องหรือ มาบอกว่าเฮ้ยเราไปละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา ถ้าเรามีหลักฐานว่าเราเป็นคนใช้ตัว Copilot นะคะ Microsoft Copilot ในการสร้าง AI Microsoft ก็จะยืนยันให้เรานะคะว่า เราสร้างจากตัว Microsoft จริงๆนะคะเราไม่ได้ไปละเมิดลิขสิทธิ์ของใคร ค่ะ นี่ก็คือ1ตัวอย่างนะคะ ในการสร้างอวตารของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองสร้างรูปภาพอีกรูปแบบหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เราได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว เราอยากให้เขาช่วยสร้างรูปภาพการโปรโมทประเทศไทยเนาะ เราบอกว่าโดยรูปภาพนั้นนะคะจะต้องมีวัดประกอบไปด้วย มีรถตุ๊กๆนะคะ แล้วก็มีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะ โดยสร้างภาพเป็นสไตล์การ์ตูนนะคะเราอยากได้ภาพสไตล์การ์ตูน เราอยากมีอะไรอยู่ในภาพนั้นเราอธิบายเขาลงไปนะคะ prompt ที่ดีคือ prompt ที่ให้รายละเอียดเขานะคะ ลองดู นี่คือผลลัพธ์นะคะของการใช้ prompt นี้บอกว่าโปรโมทประเทศไทยมีรถตุ๊กๆมีรถตุ๊กๆมีวัดไหม แล้วก็บอกว่ามีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะเขาก็ generate มาให้เราสไตล์การ์ตูนไหมตรงนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองใช้ prompt เดียวกันในการสร้าง มันจะเหมือนเดิมไหม หรือเราสามารถจะเพิ่ม element อะไรเข้าไปเพิ่มเติมในรูปภาพนี้ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า prompt เดียวกัน มันจะไม่สร้างภาพมาเหมือนกัน 100%แต่มันยังคงมีองค์ประกอบที่เราต้องการที่เราสั่งมันไปนะคะ มีตุ๊กๆเหมือนเดิม มีวัดเหมือนเดิม มีธงประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีเครื่องบินที่สื่อถึงการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างทั้งสองรูปแบบนะคะ ถ้าท่านต้องการรูปภาพแบบไหนนะคะ ใช้ prompt ให้รายละเอียดกับเขา หรือสมมุติใครต้องการรูปภาพที่เป็นสไตล์เหมือนภาพถ่ายที่ใช้กล้อง DSLR นะคะ ถ้าใครมีความรู้เรื่องกล้องนะคะ มันสามารถจะระบุไปได้เลยว่า คุณช่วยสร้างรูปภาพแบบแนว Portrait เหมือนกับใช้กล้องยี่ห้ออะไรระบุไปได้เลย ใช้เลนส์ยังไงสามารถระบุไปได้เลยนะคะ ปรับโฟกัสเท่าไหร่ คือส่วนตัวแล้วไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องเนาะ แต่ถ้าใครมีความรู้เรื่องกล้องคุณสามารถจะบอกการตั้งค่าหรือเซตเหมือนในกล้องได้เลย เขาจะ generate รูปภาพออกมาตามที่เราให้ข้อมูลเขานะคะ ก็ลองไปใช้งานตัว Copilot for Web สำหรับการสร้างรูปภาพดูนะคะ เราก็จะได้รูปภาพที่สามารถนำไปใช้โปรโมทสินค้าหรือทำ Presentation หรือทำวิดีโอได้นะคะ